ยามก๋างพรรษานี่บ่ฮ้ายบ่ดีบ่ล้ำจะมีเวียกมีก๋านนะครับ วัดเฮาก็เอาต๋ามฤกษ์สะดวก ต๋ามตี้ปี้น้องได้มีมติได้ประชุมกั๋น ได้ถวายมุทิตาจิตหื้อต้านเจ้าพระครูสุมณฑ์ธรรมนิวิฐนะครับ หรือว่าหลวงพ่อท่านพระครูสุทัศน์ธรรมจารี
เจ้า
นะครับ วันนี้ก็เป๋นตี้เปิ้งตี้อิงกับปี้น้องศรัทธาบ้านเฮานะครับ ในเขตอำเภอบ้านโฮ่ง ตะวาก็มีก๋านแห่ก๋านแหนนะครับ ในต้อนรับตราตั้งนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอนะครับ รูปใหม่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับปี้กับน้อง ช่วงเจ๊านี่ฟังซอหื้อก่อนเน่อ ต้อนรับทักทายปี้น้องนะครับ บ่ว่าครูบาอาจ๋ารย์ คณะครูนักเรียน ตี้จะได้เอาน้องๆ นักเรียนมาตวยนะครับ
เจ้า
กิ๋นข้าวงายกั๋นเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณตังแม่บ้านแม่ครัวนะครับ
ขอบคุณแม่สายสุนีตวยนะเจ้าเนาะ เจ้า ติดต่อทีมงานจ้างซอไปบ่ปอมาดูแล ใจ๋ใส่
แม่สายสุนีโทรหา เอ้า ติดต่อกั๋นไว้เมินนะครับ ซอวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณตวยนะครับ เอาลูกเอาหลานมาจ้วยมาซอ สวัสดีครับ เป๋นว่าคนฟังอยู่ในห้องปู๊นกา
ฝนมาสวยไอ้เหย บ่เป๋นหยัง หมอกจุ่มหมอกเย็นนะแม่เนาะ
ได้ไว้มาทำให้เป๋นกำเนาะ
เอายังก็อีดนตรีนะคะไอ้เหย พัดไปนี่ห้อง พัดไปนี่ห้อง ก่อนจะจ๊อยจะซอนะเจ้า มี 10 นิ้วขอกราบไหว้สาไปยังต๋นเจ้าภายใน กราบไหว้สาไปยังธรณีอาฮักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตี้ฮักษายังเขตแดนสถานนะเจ้าเนาะ ก่อนทีมงานจ้างจ๊อยจ้างซอ จะห้ามในก๋านในงาน ขออนุญาตปงปันเน่อ บทเมื่อเจ๊าฟังอ้ายคำอันวังขามป้อม กับน้องฟางคำเจียงดาว
เจ้า
กิ๋นข้าวตอนปะกั๋นแน่นอน จ้างซอยอดฮิต
ใผ
จันติ๊บตกโต กับผ่องพันธุ์ วันทูที
ผ่องพันธุ์ห้ามไปไหนเต๊อะเน่อ นุ่งสิ้นละไว้หั้น ห้ามเอาหลัวออก
ตะกี้หันโยมห้อยเข้าไปหลังผู้ใดอยากเก็บไว้กิ๋นมาตอนน่ะ
ก็ได้จะหื้อมาซอสุมาคน